เริ่มเกมในครึ่งหลังครับเวสต์แฮมจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น
มาต้า มาทิช
ต้องพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป
โบเว่น
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
ลูกากู มาทิช
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และเขาก็ยิงเลยครับและลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ นี่เป็นโอกาสอีกครั้งของพวกเขาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูนะครับต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขาทำงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับและสกอร์ถึงตรงนี้ไม่น่าพลาดกับการเป็นผู้ชนะแล้วครับ
ไลฟ์ ไลฟ์ โจนส์
เอาละครับโรเมลูลูกากูครับกระชากหนีตัวประกบไปแล้วครับ
สมอลลิง ฮวนมาต้า สลาตัน อิบราฮิโมวิช
โอ้นี่เป็นโอกาสทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับอ่าเป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห เหลือเพียงแค่แปดนาทีครับจะหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
แม็กควายเออร์
อ่าลูกนี้ ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธง
Substitution taking place. Going on the field is the seven.
แล้วครับ
ฮวนมาต้า
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
ลูกากู
พยายามที่จะยกบอลให้ลอยข้ามไป และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด